ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย
สวัสดีครับ เนฟจากช่อง No Name นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถ เอส ยู วี เครื่องดีเซล หายาก ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเครื่องดีเซลเลย ตอนนี้ผมอยู่ใน BMW X ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น X ห้า เอฟ สิบห้า ปี สองพันสิบห้า นะครับ X ห้า X Drive สามจุดศูนย์ ดี ดีเซล ที่สำคัญเป็นตัว M Sport ด้วยนะครับ ตัว BMW X ห้า นะ จริงๆเป็น Sport Activity Vehicle นะครับ เข้าใจง่ายๆ คือจริงๆ มันคือ เอส ยู วี แต่เนื่องจากว่าทาง บี เอ็ม เนี่ยเรียก X ห้า X สี่ X หก นะครับว่าเป็น Sport Activity Vehicle นะครับ เป็น Sport Luxury เอส ยู วี นะครับ ที่จริงๆ ขายดีมากนะ จริงๆ เขามีมาตั้งแต่เจนแรกนะครับ ก็คือ อี ห้าสาม นะครับ ตามขึ้นรูปที่ขึ้นเลย อี ห้าสาม ก็มีทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้นะครับ ในไทยก็ยังมีขายอยู่นะ ปี สองพัน นะ ถึงประมาณปี สองพันหก สองพันเจ็ด ก็จะมี อี เจ็ดสิบ ซึ่งผมอ่ะมีรีวิวไปหลายคันเลย ตอนนี้ก็ยังราคาจับต้องได้นะ บางคันราคาต่ำล้านแล้ว ส่วนเจเนอเรชันที่ สาม นะครับ ประมาณปี สองพันสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ เนี่ย ก็จะเป็น เอฟ สิบห้า ตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับตัว อี เจ็ดสิบ นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ใหญ่ขึ้น สปอร์ตขึ้น แล้วก็นิ่มนวลขึ้นนะครับ ถ้าคนเคยขับ อี เจ็ดสิบ เนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแข็งไปนิดนึงนะครับ ผมมาเป็นคนชอบขับ บี เอ็ม นะ แต่ถ้าเอาจริงๆเอา เอส ยู วี เนี่ย บี เอ็ม จะค่อนข้าง firm แข็งนะครับทำให้ feeling การขับบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ผมว่ามันได้ความ firm นะ อย่างที่สองคือพื้นที่ห้องโดยสารสำหรับ X ห้า ตัวนี้นะครับ มันใหญ่มาก ข้างหลังนี่นั่งสบายมากนะครับ เดี๋ยวเรานั่งให้ดูนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นเครื่องดีเซล ตัวนี้เป็นดีเซล หก สูบตัวแถวเรียงนะ สามพัน ซีซี Twin Power Turbo ให้แรงม้าจริงๆ สองร้อยสิบเก้า แรงม้านะครับ แต่จริงๆมันสามารถไปได้ถึงเกือบ สองร้อยสี่สิบ นะบล็อกนี้นะครับเออเมืองนอกนี่จริงๆเขาไม่ได้กำจัดแรงม้านะครับกำหนดแรงม้าจริงๆมันไปได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กว่าเลย ที่สำคัญคือมันประหยัดนะครับเขาเคลมไว้ที่ สิบห้า กิโลถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรในระยะทางการเดินทางไกลๆนะครับ แต่ถ้าในเมืองขับในกรุงเทพเนี่ยผมว่าประมาณ สิบถึงสิบสาม เป็นไปได้นะครับ หรือถ้าคนเหยียบเนี่ยจริงๆตัวเลขตัวเดียวก็เป็นไปได้นะครับ แต่เป็นรถที่ถือว่าประหยัดนะครับ แต่เนื่องจากว่าคุณดูนะบอดี้มันใหญ่มากนะครับ ตัวล้อตัวยางก็ใหญ่นะครับ มันทำให้การสิ้นเปลืองน้ำมันอาจจะทำไม่ได้ไม่ได้ดีมาก แต่ขับสนุกแล้วสบายครับ แต่ที่สำคัญคือคันนี้นะไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันเท่านั้น ไมล์น้อยมากนะครับ รถ มีประวัติเข้าศูนย์ทั้งหมด ส่วนใหญ่รถเครื่องดีเซลมีน้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องไฮบริดเป็น สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า อี นะครับ เป็น Plug-in Hybrid รถดีเซลราคาเลยค่อนข้างแข็ง วันนี้รถปี สองพันสิบห้า ที่สำคัญคือเป็น สามจุดศูนย์ ดีเซล M Sport ด้วย M Sport นี้จะได้ช่วงล่าง Adaptive ด้วยนะครับ แล้วก็ภายในที่สวยกว่านะครับ คันนี้ภายในสีขาวสภาพดีมากเลย วันนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ รับแลกรับ turn นะครับ หรืออยากจะฝากขายรถ หรืออยากจะ service รถนะ ก็ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเอารถเก่ามา turn คันนี้ก็ยินดีนะครับ รถสภาพสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่ารถข้างในสเปคเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ มาดูสเปคและรายละเอียดของตัว BMW X ห้า xDrive สามจุดศูนย์ ดี M Sport นะครับ ย้ำว่าเป็น M Sport ตัวท็อปสุดของดีเซลนะ ใครหาดีเซลบอกเลยนะครับ ดีเซลหายากนะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็น Plug-in Hybrid กันนะครับ มาดูครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟนะครับ ตัวไฟท็อปสุดเนี่ย ตัวนี้ไฟเป็นไฟซีนอนลูกแก้วพร้อม แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Adaptive แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ถ้าดูตรงนี้จะเป็น Adaptive เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกยังเป็น แอล อี ดี เลยนะครับ สวยงามมาก ตัวสีถือว่าสวยมากนะครับ กระจังไตคู่ใหญ่มากนะครับ เป็นแท่นรับลมได้ดีเลย เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้เป็น สามสิบ ดี นะ เอ็กซ์ ห้า สามสิบ ดี นะครับ ตัวเครื่องยนต์ของเขาเป็นตัว หก สูบ เป็นดีเซล หก สูบแถวเรียงนะครับ Twin Power Turbo ให้แรงม้านะครับ ในประเทศไทยนะ สองร้อยสิบเก้า แรงม้านะครับ แต่จริงๆเมืองนอกเนี่ยเขาเคลมไว้มากกว่านี้นะครับ ได้ถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะ แต่เนื่องจากว่าอย่างที่ผมพูดทุกครั้งนะครับ คือ เอ่อแรงม้ามันจะถูก เอ่อกำหนดตามภาษีเนาะ เนื่องจากว่ามันจะสูงสุดที่ สองร้อยสิบ กว่าแรงม้านะครับ แต่ถ้าไปจูนเนี่ยได้มากถึงกว่า สองร้อยสิบเก้า แน่ๆนะครับ รถคันนี้นะครับ ตัวถังเดิมๆสวยๆเลยนะครับ คือคันนี้เป็นรถปี สิบห้า แท้ๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าขับนี่ นุ่มอาจจะไม่ได้นุ่มนวลมากนะครับ แต่เนื่องจากว่าเครื่องยนต์เกียร์เขาดีมากนะครับ รถใหม่เท่านี้เองสภาพดีสุดๆนะครับ กินน้ำมันแทบแบบประหยัดมากนะครับ ที่อย่างที่ผมพูดในคลิปคือ สิบห้า กิโลถึง สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าขับยาวๆล้อนะครับ ตัวโรงงานล้อหน้านะครับ เป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ล้อหลังเป็น สามหนึ่งห้า นะครับ สามห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ คือใหญ่เลย แต่ก็ ตัวยางยังหนานะครับ ถือว่าเป็นล้อ เอส ยู วี ที่มันไม่ได้นุ่มมากแต่ firm นะครับ ขับสนุกเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแบต X-Drive สามจุดศูนย์ ดี นะครับ พร้อมโลโก้ M นะครับ คันนี้สีสวยมากนะ สีนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ หลังคานะครับ เป็นซันรูฟนะครับ ซันรูฟยาวใหญ่เลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะ ออปชันของเขานะครับ keyless จะเป็น keyless ทั้งสี่บานเลยนะครับ นี่ เป็น keyless นะครับ สามารถเปิดได้นะครับ กดล็อกก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าสวยงาม ข้างหลังนะครับ ถือว่าใหญ่โตมากนะครับ ชุด M Sport จะได้เป็นท่อคู่มาจากโรงงานนะ วิธีการนะครับ ตัวนี้เปิดฝาท้ายนะ กดสองทีนะครับ ตัว เอ็กซ์ ห้า มันจะเป็นการเปิดสองขยักแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ขยักตรงนี้ก็เปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ รถทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เนี่ย เล่มรถทุกอย่างเดิมๆยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ book service รถ นะครับ อยู่ครบนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย คือรถคันนี้แทบจะไม่ได้ใช้จริงๆนะครับ ที่ทุกอย่างที่ศูนย์ให้มาอยู่ตรงนี้ครบนะครับ สภาพ ที่ปิดฝาท้ายก็ยังอยู่นะครับ อันนี้จริงๆเนี่ยถือว่าดีนะสำหรับพี่ที่ไว้ของนะครับ มันทำให้ประหยัดเรื่องแอร์นะ และเรื่องกลิ่นนะครับ body รถสวยๆเลยนะครับ ฝาท้ายนะ เดี๋ยวเราปิดกันนะครับ ต้องปิดอันนี้เข้าไปก่อน เดี๋ยวปิดฝาท้ายได้นะครับ เราเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ขับ feeling ให้ดูสั้นๆนะครับ เราไม่น่าเชื่อนี่รถรถคอล้อขอบยี่สิบนะ คุณดูเหยียบดูดิ โอ้โห ศูนย์ถึงร้อยผมจำได้เขาเคลมไว้ประมาณเจ็ดวิกว่าๆนะครับ แต่ feeling เนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ย ถ้าเหยียบสุดนี่ เอาจริงๆผมว่าถ้าถนนยาวๆเนี่ยคือขับสนุกเลยนะครับ แต่หนึ่งที่ผมชอบนะ คือผมไม่รู้สึกว่าเนี่ยขึ้นลูกระนาดนะครับ นี่คือล้อขอบยี่สิบนะ มันยังรู้สึกให้ความนิ่มนวลระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตัว M Sport มันจะมี ช่วงล่างของเป็น Adaptive ของจากโรงงานนะครับ มันก็ มันให้ความนุ่มนวลนะครับ มันเป็นรถ เอส ยู วี ที่ผมว่าขับระยะไกลๆนี่ถือสบายนะ ออปชั่นก็เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าสภาพภายในเป็นยังไงบ้างครับ มาดูในรถกันนะครับ กุญแจนะ นี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ เปิดแล้ว ภายในนะครับ ตัวนี้เป็น M Sport นะ เบาะนะครับ ผมว่านั่งสบายมากนะ ตัวนี้ก็จะมีตัว support ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ สีขาวสวยมากนะครับไปสตาร์ทรถกัน คันนี้สภาพดีจัง นะครับ กุญแจอยู่นี่นะ วางไว้ก่อนนะครับ Feeling นะครับ โอ้ผมชอบมาก ใครที่ชอบรถสภาพ clean clean นะครับ คันนี้เนี่ยไมล์แปดหมื่นเจ็ดที่สภาพดีมากเลยนะ บอกเลยนะครับหนึ่งไมล์แปดหมื่นเจ็ด และเป็นตัว M Sport ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกกับปลดล็อกนะ อันนี้จะเป็น ตัวไฟออโต้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับ นี่เป็นเครื่องเสียงต่างๆเนาะ ครับกระจกนะครับยังใช้ได้ปกติอยู่ นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นสั่งงานด้วยเสียงนะครับ อันนี้เป็นโหมดต่างๆเนาะ ขึ้นขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม Auto Start Stop นะ ตัวนี้จะเป็น วี ซี นะครับ วี ซี ก็คือตัวดูรายละเอียดของตัวจอเล็กๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไฟนะครับ ตัวนี้เป็น Adaptive นะ มันสามารถเปิดปิดออโต้ตรงนี้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้มี Paddle Shift ด้วยนะครับ บวกลบนะ ซึ่งสามารถกดเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ กดเป็นตัว D นะครับ ก็ผลักไปทางฝั่งนี้นะ สามารถเนี่ยเป็นโหมด S นะครับ M นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับ นี่สามารถปรับเป็นโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผลักกลับมาได้ ขับสนุกเลยนะครับ โอเค มาดูจอ iDrive ก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะเป็น iDrive ตัวตัวใหญ่สุดนะครับ มัลติมีเดียต่างๆ นะ เนี่ยมี Music Collection นะครับ External Device เล่นได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เพลงนะครับ External Device นะครับ วิทยุนะครับ Map นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Map ต่างๆ สามารถใช้เขียนทุกอย่างในนี้ได้นะครับ เป็นตัวที่เขียนได้นะครับ ใช้ voice input ก็ได้นะครับ มันเป็นตัวท็อปสุดของเขาแล้วนะครับ เอาง่ายๆคือมีครบทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะ สวยงามมากนะครับ สภาพทุกอย่างโดยรวมคันนี้ถือว่าดีมากนะครับ หัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะ ตัวนี้นะครับ ปรับโหมดได้นะครับ ก็ปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ Sport Plus Comfort นะครับ Eco Pro มันเป็นรถดีเซลใหญ่ที่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลบล็อกนี้นะครับ มันประหยัดน้ำมันมากนะ จริงๆเขาเคลมไว้ที่ประมาณ สิบห้า นะครับ ถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าเหยียบๆก็น้อยกว่านี้นะครับ คุณคิดดูนะ ไมล์แปดหมื่นกว่าแบบนี้หายากมากนะครับ สภาพเบาะสภาพทุกอย่างเนี่ยถือว่าสวยงาม แล้วภายในสีสวยแบบนี้นะครับ เนี่ยรถนะครับ ให้ดูเลยเป็นปี สิบห้า แท้ๆนะครับ เป็น เอ็กซ์ ห้า นะ ปี สิบห้า นะครับ รถสภาพมีประวัติเช็คทุกอย่างครบหมดนะครับ รถสภาพแบบนี้ได้ไปดูข้างหลังกันนะครับ มาดูที่นั่งข้างหลังนะครับ คือผมชอบคันนี้อย่างหนึ่งนะครับ เบาะข้างในเป็นเบาะสีขาวนะ คือเบาะสภาพดีมากนะครับ ทุกอย่างเป็นเบาะเดิมๆอยู่เลยนะครับ ข้างบนเป็นซันรูฟนะ นั่งให้ดูนะครับ ผมว่า เอ็กซ์ ห้า นะ มันใหญ่มากนะครับ คุณดูขาสิ ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าขาเหลือเฟือเลยนะครับ ข้างๆก็สวยนะครับ ตัวนี้ไฟนะครับ ถือว่าสวยงามมาก มีซันรูฟเป็นซันรูฟยาวนะครับ มีแอร์ด้วย ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ของ บี เอ็ม ที่นั่งแล้วสบายจริงๆนะครับ แล้วด้วยความหรูหราของสีขาวเนี่ย หรูสุดๆเลย
โอเคครับได้เห็นรายละเอียดของตัว
BMW X ห้า สามจุดศูนย์ ดี X-Drive นะครับ ตัวนี้เป็นตัว M Sport นะครับ ปี สองพันสิบห้า ไมล์ แปดหมื่น กว่าแท้ๆ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ ใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์แปดสองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย ผมบอกอย่างนี้ เฉพาะเครื่องดีเซลก็หายากนะครับ แล้วไมล์น้อยๆแบบนี้สภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่าจริงๆคุ้มมากนะครับ มือหนึ่ง ถ้าดีเซล M Sport น่าจะประมาณ ห้า ล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้คุณซื้อได้ในราคาเพียง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็มนะครับ สภาพเหมือนใหม่ แล้วที่สำคัญคือสีน้ำเงินนี่สวยมาก ตัวจริงสวยจริงๆครับ รถไม่ได้ชนหนักเลย รถสภาพดีมากครับ ใครสนใจโทรหรือโทรมาที่เบอร์นี้หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจช่อง No Name คาบานาน่านะครับ แล้วก็แอดมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย